เจ้าว่าเท่าไดอ่ะนับดูนี่โอ้พี่
คือว่านายไปแท้บ่
โอ้ <laughs> บ่ช่าง ว้าฉันว่านับดูค่ะนับเบิ่ง
ผมบ่เคยได้หาเงินหลายปานนี้
โอ
แม่นอี้หลีอันนี้นะคือว่าครั้งแรกตั้งแต่เฮ็ดช่อง
แบบว่าเออๆ
YouTube
ๆแม่นบ่
แม่น
ที่ว่า
มีผู้ใหญ่
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน ว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะหาพ้อกันตอนนี้ก็ หลังจากสร้างกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเพิ่นก็ผสมปูนต่ออีก ทางสาวบุญก็ มีทางอ้ายใจดีเนาะอยู่ทางอเมริกาเพิ่นแหละ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ ทางอันให้เป็นกำลังใจทางสาวนวลนำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ลูกชายต้นแน่เนาะแต่ว่า <laughs> ต้องขอโทษขออภัยทางอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อทางลูกชายนี่บ่ออกกล้องแต่ว่าแม่ก็ได้เอาให้แล้วก็ขอบคุณขอบคุณอ้ายหลายๆเนาะที่ให้เป็นกำลังแรงใจน้องนุ่งแล้วก็พูดแหละ ทางสาวนวลเพิ่นก็นั่งอยู่ตู้ว่าให้เท่าใดนั่นก็ไปเบิ่งนำกันเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่อ้าย ให้ เป็นกำลังแรงใจน้องนุ่งคือว่ามื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องเมย์เนาะและทางเฮาก็สิไปมอบให้ทางสาวนวลเพิ่นแน่ ก็ว่าฝากมาให้เท่าใดนั่นก็ไปเบิ่งนำกันเนาะจังใดก็ ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณ ทางอ้าย อยู่ทางอเมริกาที่ไว้วางใจน้องให้เป็นสะพานบุญให้ อืมโอ้ พี่น้องเอ้ย
ค่อยมาบ้าน
เออบัดมันตอนมันแดดผัดแห้งแล้วบดอีกเลย อืม ป้าสาวนวลเด้มื้อนี้ สบายดีเด้อทั้งสาวนวลทั้งน้องเมย์ผู้อยู่เทิงผู้ ป้าเจ้าอยากเห็นตะเว้นก็บ่เห็นดอกมื้อนี้น่ะ
อืมครึมๆมันนี่คือฝนสิตก
ฝนสิตกว่าตกแล้วทางอื่นน่ะ
ทอดทอดละ
ข้อยว่าฝนตกแล้วทางอื่น อื
ดินทรายเปียกเนาะสร้างเพิ่นจะสีฮ้อน
ม อืม
ยากนิดนึง
แม่น
ถ้ามันยากแห้งจุ่มน้ำแล้วเด้อ ให้สร้าง
จมไปบ่เราบ่มีถัง
บ่
อืมเราจมบ่ได้
โอ้
เอาจงเลยซื้อกระพุ้ยมา
<laughs> ชื่อกระพุ้ยไม้ข่อยแน่ติ <laughs> ชื่อกระพุ้ยไม้ข่อยแน่ล่ะวะ โอ้อ่าโอ้เพิ่นฮ้อนอีกเด้เพิ่นเพิ่นย้านฝนตกเด้ เพิ่นฮ้อนไว้ แม่นผู้ทางน้องเมย์ก็เออล่างเลย อ่าเดี๋ยวขึ้นเบิ่งไปเบิ่งทางในก่อนเพิ่นปั้นเพิ่นนั่นสาบได้หลายแล้วบ่ อืมป้าน้ำใสงามแท้นี่พี่ เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งขึ้นทางเฮือนก่อนบาดนี่สาวนวลเด้ อืม อ้าวบาดนี่ เอ้ามาบนนี้ผัด แล้วเบิดเลยทางนี้กูสร้างไว้แท้ไอ้นี่ เอเอโอ้ โตพี่ ทางนี้ก็ได้ อืมเผลอแป๊บเดียว พี่ก่อน อืมนี่ทางในนี่ก็แล้วเบิดเลยเหลือแต่ทางเข้านี้นี่ ทางห้องทางไอเอนี่แล้วแล้ว นี่ห้องไอเอนี่แล้วแล้วแล้วห้องนี่ ด้านในห้องตัวนี้แล้วแล้ว ทำแล้วแล้วเหลือปั้นเรา เบิ่งมาเบิ่งห้องนี้กัน อืมทางห้องนี้ยังเหลือสองฝา โอ้โห เหลือสองฝาห้องนี้ เบิ่งเข้าไปเบิ่งทางพี่ก่อน โอ้พี่ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ได้แล้วฝาห้องน้ำมันกำลังสิขึ้นห้องนี้บะนี่กำลังผสมปูน หนึ่งสอง สามยังสามหน้า ข้างหน้าใหญ่เรา ทางนี้ยังสาม สี่ทางออก ยังหกหน้าทางในนี่ ยังเหลืออยู่หกหน้า เอาคิดว่ามื้ออื่นนี่ป้ได้ดึงไว้บ่อยู่จักมื้ออื่นเหลือแต่ในห้องน้ำเนาะ ยังเหลือห้องน้ำอยู่ทางใน อ๋อตัว ไว้อีหลี อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ยอืม เอาแล่นเข้าไปวิ่งเข้าไปหัวตำตุ่มหันถอยหลังยาวได้ฮะ อืม เถาะที่ไอผสมจักซอบบาดนี่ สอง เอามาเบิด
เขี่ยอันนั้นแล้วควยเขียนนะแอกเรือบาด
เบิ้ง คอยลงก่อน เดี๋ยวเบิ้งปูนเพิ่นก่อน เดี๋ยวจะได้สั่งเพิ่มบ่มืออื่นนี่มาทันบ่เบิ้ง อยู่ในยังค่ะเบิ่งกันอยู่นี่สาม อยู่นี่สามอยู่ในสองยังห้าสอบ ยังเหลืออยู่ห้าสอบ ฟังเบิ่งว่าอัน มื้ออื่น ฟังเบิ่งนั่นบะเลงเถื่อเมื่อสีเมื่อเวจ่ายไว้อีก ไว้เพิ่นมาส่ง เจ้าบ่คิดจะคุยเขียนน้ำสร้างบ่
มีเขียดข่อยก็นั่งข่อยเบิดมื้อแล้วข่อยก็ได้
ฮะ ยันว่ายันว่าน่ะแย่งแย่งกับพี่ยันว่าอยากนั่งคุยสบายที่สุด
บัดนี้มันเขียดบ่มีเด้ก็ข่อยสิเบิ่งอย่างเดียว
ว่า โอ้
โอ้ แต่เก่านี่เราเอาดินทรายมาไว้หน้าเรือนนี่
มีเขียดบ่
มีเขียดเดะ เขียดแต่เอ็กสิเข้าไปอยู่ในดินอันนี้
เออ ทรายนี่นะ
แม่น
บ่ทรายนี่
ข่อยเคยเก็บอยู่เดะ
ขัดทรายตัวนั้นเคยว่าทรงสิมีเขียดผู้
บ่
ขัดทรายตัวนี้ <laughs> โอ้ย
ทรายตัวนี้ก็มี
บ่แม่นบ่
อยู่บ้านเฮาหวะแต่อยู่นี่คือสิบ่มี
อืมแม่นบ่ อืม
ตัวใดตัวนั้นเด้ตุ้ยตุ้ยเด้
บ่ ตุ้ยๆอีกติ อ้ามี ไปเบิ่งดูอีหล่ะผักกาดน่ะตายบ่ได้บ่ต้องหว่านใช่เด้อบ่นี่มีมันหยังกับบัดนี้มันเป็นทางขึ้นเด้อล่ะเด้อ มันเป็นทางขึ้นไว้มันนั่น มีแต่ขี้ต้อมกับดินแห่นี่เมียนบ่เลยนี่มันตายเดี๋ยวบ่ต้องว่านใส่บัดนี้พักนะคันจากว่านได้ว่านข้างใหม่ โอ้เบี้ยมเขือเรา เอาขี้แบ้มาใส่เด้อทางกลางมันมันใหญ่ไว้จังได๋ก็พอปลูกแล้วนี่นะ เบี้ยพริกเด้ใหญ่แล้ว อาเจ้าคือเจ้ากล้าบักพริก กล้าไว้เด้อ เดือนหกได้ปลูกนะฮะกล้าใส่อัน แบบกระตาขาดนะ แบบกระตาขาดก็ได้ หาอันกระถางแตกก็ได้เอามาก้าอยู่เฮือนพี่ก็ได้พี่เอามาก้าไว้เลยไว้เฮือนนี่ เป็นยังไง เดี๋ยวใช้น้องเพิ่นหากระสอบมาอัน เก็บขวดเนาะหาถุงมาเก็บขวดซะก่อน จะได้มันสิแตก ใส่แล้วมันสินั่นยาก ทางครัวพี่ก็เริ่มสะอาดพดน้ำแตกจากๆเลย อืม เอาไง โอ้ตัวคือเอาแท้อันนี้ อืมอืมอืม คืออบคือเอาแท้มานี่ อ้าตัว คือห่อนคือเอาอีหลี พดเปียกๆพุ่นน่ะยันสาบบ่ทัน มันแข็ง ใส่เด้สาวนวลบัดนี้ เอิ้นสาวนวลมานั่งคุยเวียกก่อน สิไปนั่งคุยกันอยู่ไสเด้คือฮ้อนคือเอาแท้มื้อนี้ สาวนวลเอ้ย เรื่องใดเด้สาวนวลนี่ อ้าตัวโห ขึ้นเบิ่งทางเทิงอีกก่อน โอ้สิแล้วแหละห้องนี้ ข่อยสิขอค่ารถเจ้า
นี่อันนี้อันนั่นเราเคย
ฮะ
นั่นเราได้เคย
นี่บ่ เฮาสิไปนั่งอยู่ไสมันจังสิ นะ
ใส่น้ำมีสายบ่
หึ มีก็สาดอยู่ในพุ่นแล้ว อืม เอาสาดบ่
เอาสายก็ที่เห็นแม่เป็ด
เห็นบ่อ่ะไปสาดไปเอาสาดที่มานั่งปูอยู่พี่แล้ว ทางน้องเมย์ก็นอนอยู่จักนั่นแหละ โอ้ นอนพักผ่อนซะบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังดอกนอนพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ โอ้ เป็นไดเนาะ
เห็นได้
เป็นหยัง
สาด
สาดทะเล
โอ้ยพุ่นบ่
พอนอนอยู่หันน่ะ ไว้ด้วย
โอ้ทางสร้างนี่ เออต้องแล้วห้องนี้ก็แล้ว ขูดก๊อดๆ อืมเก่ง เรียบร้อยห้องเนาะ
เงียบเงียบเงียบ
เอ้า
หายโลดบาด
<laughs> โอ้ใส่หมวกว่าฮ้อน
โทรศัพท์เจ้านี่
เดี๋ยวข่อยเปิดก่อน
มีอัตโนมัติเด้นี่
โอ้กล้องข่อยคักยังเจ้าไปซี้มือใช่ก็เป็นแล้วแล้ว
โอ้ บ่
อ้าจ้ะก็สิเอิ้นเจ้ามานั่งก็อยากถามเจ้าใช่ดอก
ถามหยังเด้นี่
อ้าว่ามื้อใดเจ้าสิไปปากเซนะ
โอ้นึกว่าเรื่องแนวใด
ฮะเอ้าก็อยากถามแน่เนาะไปมื้อใดมื้ออื่นโอ้ไปมื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นเดินทางแม่น
ไปมื้ออื่นแล้วมื้อใดผูกแขน
มื้อมื้อ
มื้อฮือ
ถึงวันที่สิบห้า
ป้าเจ้าสิไปเต้นรำวงบ่
จังหวะ
เจ้าอย่าลืมส่งมาให้ข่อยเบิ่งเด้อ
ข้อยย้านพ้อนก็
เฮ้อ
แข็งสิบ่จัก
เจ้าอย่าไปทางงัดทางงัดอยู่แถวนั้นพอแห้งนะปากเซเหรอ
จังหวะข้อยย้านพ้อนบ่เป็น
บ่เจ้าบ่เคยพ้อนบ่
เพราะว่าบ่แม่นถิ่นเราเด้
อายบ่แม่นถิ่นเฮาแฮ่งเจ้าสิเดไปที่ก็เดไปแล้ว
บ่ <laughs> ย้านว่าหุ้ย
อายเขาว่าเอาอีนาย
คนมาแต่ไสนี่คือเต้นเดาะเต้นดองพู้น
โอ้ยเขาบ่จักแก้วดอก
บ่อ้าวเว้าบ่ได้เด้ว่าบ่เนาะ
<laughs> เอาถือใส่หมวกก่อนเนาะมันร้อน
อ้า
อ๋อ
ร้อนแหบมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย
ก็คันไปแล้วบัดนี้ไปจักมื้อบัดนี้สิกลับ
ก็สองมื้อ
อื
สองมื้อ
ม รวมแล้วก็ประมาณ
สองมื้อสองคืน
สี่ สองสองคืนสามมื้อ
แม่นบ่
เราจะไปมื้ออื่นนี่ก็นอนคืน
มื้ออื่นนอนแม่น
มื้อฮื้อนอน
นอน
มื้อตึงมามื้อที่สามแม่นมา
มื้อที่สามเนาะ
ว้าข่อยเมื่อยต่างเด้ข่อย
จั่งใดสาเฮ็ดแนวใดสา
จำเป็นเนาะ
จำเป็น
ว่าแหละคันคือ
เว้าง่ายๆก็คือแบบ
คันคือข่อยคือกันแล้วคันลูกหลานข่อยก็สิได้ไปคือกันแหล้วมันไกลก็ได้จำเป็นแล้วเพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ
เอามาคิดว่าบัดที่เราเนี่ย
จนได้เพิ่นบ่มาเด้เนาะ
เพิ่นบ่มาแล้วเราก็สิรู้สึกแบบใดหั้นนะ
อื มไปโลดลูกเอื้อยบ่
แม่น ที่แรกก็
อืม
บ่อยากไปปานใดข้อยก็ได้
หลานสาวหรือหลานชายนี่สาวนวล
หลานสาว
โอ
หลานสาวค้นหล้าเพิ่นเลย
อ๋อๆโอ้เราได้ลูกจักคนเอื้อยเจ้า
สามคน
อื
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งผู้ลูกกกนี่ยังบ่ได้เมียผู้ที่สอง
ม โอ้ผู้ลูกชายเราเป็นลูกกกบ่อ
แม่นแม่นื
มอืมๆๆ
ผู้ผู้ที่สองนี่ก็แม่หญิง
อ๋อ
ผู้ผู้อันกลางๆก็ผู้หญิง
อื
อือสามคน
มอือๆๆ
หั้นแหละจั่งว่าปะถิ้มเพิ่นบ่ได้นะ
โอ้เอื้อยเนาะลูกเอื้อยเฮ็ดจั่งใดซะหลานเรา
แม่นแม่น คันเป็นก็ไปว่ะเว้าหยอกเพิ่นอยู่ว่าโอ้บ่อยากไปแล้วว่าไกลซ้ำว่ะ
อืม อืม
ค่ารถค่าลางไปอีกว่ะ
อืม
เว้าหยอกเพิ่นอยู่ตัวนี้ก็
อืมๆคันสมมุติเราจ้างรถไอ้โดยสารไปนี่แพงบ่สำนวนจากบ้านเราไปฮอดพู้
เพิ่นว่า ตีกลับไปกลับมานี่ก็ห้าแสน
คนละ
คนละประมาณสองแสนหรือสองแสนน้อยๆนี่ล่ะ
แบบว่าเราขี่รถทัวร์นั่นบ่
แม่นแม่นขี่รถทัวร์นี่
อ๋อ กลับไปกลับมาประมาณสองแสน
แม่นแม่นสองแสนหรือสองแสนน้อยๆแล้วข้อยก็บ่แน่บ่นอน
อืม เฉพาะ หากบ่เกี่ยวกับความกินความอยู่เนาะ
แม่นบ่เกี่ยวกินอยู่นี่ก็ต่างหาก
อื มอือๆ
ถ้าสิรวมๆแล้วก็สิตกหม้องหลักล้านนี่แหละ
อืมข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกข้อยก็ได้ทางพู้นข้อยบ่เคย
อ่าซื้อกินซื้ออยู่ แม่นแม่น
แต่ว่าเราบ่มีญาติพี่น้องนะไปจักเราสิไปไสนะไปลางเทื่อไปยืนเกเรอยู่ผู้นี้มาเดียวเบิ่งผู้นี้มาเดียวเบิ่งโลดทางใดเด้เมือ
<laughs> บ่จักความเว้าเด้เนาะ
ทางใดเด้เมือบ้านโคกบ้านนี้บ่ได้เนาะ
อืม ข้อยก็
อ่า <chuckles>
ที่สองแล้ว เที่ยวนี้ก็เที่ยวเที่ยวที่สอง
อืมไกลปานใดก็ได้ไปเนาะ
แม่นแม่น
อือๆ
เพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่มาบ่ได้เด้เพิ่นว่า
อืมๆโอ้ยเพิ่นบ่นั่นดอกบ่มีเงินบ่มีคำก็ไปไป่เรือนเอื้อยเรือนน้องเนาะ
เว้าจั่งซี้เอื้อยค่ะ แม นพอได้ เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นว่า
อืมอืมบ่พ้อกันหลายปีแล้วบ่
ก็ แม่นหลายปีแล้วจนลืมคาวเลย
อา
ก็คือว่าแหละเพิ่นก็อยู่ไกลก็เฮิงๆก็มาเยี่ยมกันเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมๆโดยๆ
<laughs> ต่างคนก็ต่างอยู่ครอบครัวของไผของมัน
โอ
แม่
้
น
เออๆๆอาซะเนาะเพิ่นก็ไปก็อะอย่าลืมของมาฝากมาต้อนได้อย่างน้อยก็เอา <laughs> เอา
คงหม่ำบ่ <laughs>
หรือว่าสิเอาแนวมันแซ่บแหน่มาต้อนข้อยเนาะ <laughs> อาเว้าหยอกกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่ามื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็มื้ออื่นเพิ่นก็เดินทางเนาะ
อา แม่นเดินทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่ามื้อนี้ก็สาวนวลเอิ้นเพิ่นมาเพราะว่ามีทางอ้ายใจดีสาวนวลเอ้ยอยู่ทางอเมริกาพู้นแหละเพิ่นก็ฝากเงินมาว่าให้ให้สาวนวลแหน่เด้อว่าซั้นโอ้ให้ค่าน้ำมันสาวนวลพอดีแล้วว่าสาวนวลสิไปอั่น้
โอ เนาะ
ปากเซซ้ำเพิ่นก็ว่าอีนี่ให้สาวนวลแหน่ค่าน้ำมอกน้ำมันเพิ่นว่าซั้นเห็น้
โอ
เห็นเพิ่นมานำเจ้าอยู่เรื่อยว่าซั้นก็เลยว่าเป็นกำลังใจให้สาวนวลแหน่เพิ่นว่า
โอ้ๆๆ อื ม ดีใจแท้เด้ซะข้อยบาดนี้
ก็ บ่โอ้ยเงินห้าสิบพันหนึ่งก็พอดีได้เที่ยวหนึ่งบ่สาวนวล
ห้าสิบพันข้อยก็เอา
บ่เออ
น้ำใจของเพิ่น ขายผักขายหญ้าก็หลายมัดเติบเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
<chuckles> โอ้เออๆเพิ่นก็ฝากมาให้แหละเนาะเพิ่นก็อยู่พู้นแหละ
อ่า อืม
ทางอ้ายเพิ่นว่าให้ทางลูกชายข้อยนำแหน่เด้อว่าซั้น
อ
บัดลูกชายบัดืบ่ออกบ่บ่อยากออกกล้องบัดนี้เนาะต้องขอโทษทางอ้ายหลายๆเด้อเนาะหลานชายบ่อยากออกกล้องก็เลยให้เพิ่นไปแล้วมื้อเช้านี้
ม <laughs> เออ โอ
เอ้อก็ให้ไปแล้วเพิ่นนี่ก็ยังแต่เจ้าเนาะก็เลยว่านัดเจ้ามาพี่บัดนี้หั้นนะเพราะว่าสิออกมาเวียกอยู่มื้ออื่นเจ้าก็ไปข้อยก็เลยว่านัดมาพี่เนาะ
โดยๆ อื ม อืม
อ่ะเดี๋ยวสิมอบเงินให้ทางสาวนวลก่อนเจ้าถ้วยเบิ่งดูหาสาวนวล
จักเท่าใดแล้วข้อยก็บ่จัก <laughs>
เอาข้อยถ้วยว่าห้าสิบพันเจ้าเจ้าสิว่าเท่าใดบัดนี้
ถ้าว่าเป็นห้าสิบนี่ก็คือสิเป็นอ่าถ้าว่ามันเกินก็สิเป็นหม้องห้าแสน
คือว่ามันเกินนี่ให้แบ่งข้อยบ่
แบ่งก็แบ่ง <laughs>
<laughs> เบิ่งเด้อซะข้อยข้อยนับเบิ่งก่อนเด้อสาวนวลเด้อ
โอ๊ยเนาะ โอ๊ย
เฮ็ดหยังน่ะสาวนวล
โอ้ว่าโฆษณาก่อน
อืม โอ้แล้วจะคลิปแล้วบัดนี้
ว่าโฆ คลิปเดียวเบิดมื้อ
มื้อนี้ข้อยเว้า
<laughs>
ซั่วอีหลีมื้อนี้
แม่นหยัง
บ่ได้คลิปมื้อนี้
โอ๊ย
แบบ
เห็นหลายชมตัวเองว่าตัวเองชั่ว
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะนับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาวนวลเอ้ย
อืม
ปอตัวคือแหนบหนาแท้บ่นี่
โอ้ยเนาะดีใจเด้บาดนี้
โอ้ดีใจนี่ท่านได้ให้อยู่จักกี่เท่าไรท่านได้ปันกันอยู่โจกออกมาเห็นว่าดีใจเลยโอ้ยสาวนวลก็ได้
บ่ เอ้า นึกว่าให้ข้อยเบิดเนาะ <laughs> อื
อันนี้เจ้าเสียเบิดอยู่บ่ซะ อ้า
ม
ตัวสาวนวลผู้เจ้าว่าเท่าไรอ่ะนับดูนี่โอ้พี่
<laughs> บ่ว่าหลายไผแท้บ่
โอ้ <laughs> หัวช่างว้าสาวนวลนับดูค่ะนับเบิ่งก่อนนับเบิ่งก่อนนับช่วยคนนี้
อืม เออนับช่วยบ่อืม
อืมนับช่วยเขาดูมันได้จักใบมีจักใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับแล้วแหละมันพอ ครบเท่าไรยังสิมาแบ่งครึ่งกัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs>
สิบเด้อ
เออ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวเอาหนึ่งแหนบ
อืมค่อยถือวันนี้
สอง สาม
<laughs>
สี่ห้าหกเจ็ด
เปลี่ยนท่านั่งก่อนขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ
แปดเก้า สิบ
คัดหัวเข่าเลยนั่งนั่นอะไรกัน
สิบเอ็ด สองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้ยสาว
มาหาขอบใจขอบใจเด้อที่นับให้
มีแต่สาวเข้ามา <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> สาวนวลเนี่ยเนาะอ่ะ
อืม
คือว่าเงินจำนวนนี้เนาะไปเอาเงินมันกับบ่คือเก่าสาวนวลเด้
เอ้าเป็นหยังบาดนี้
ลางเทื่อก็ได้สองล้านนั่นบัดมื้อนี้ร้อยหนึ่งน่ะเพิ่นให้ข่อยแต่สองล้านข่อยบ่ได้เอาห้านตัวเก่าบัดนี้เพราะว่าห้านตัวเคยเอาเพิ่นปิดเนาะ
โอ
ข่อยก็เล้ยเอาเป็นเงินบาทในเงินกีบแน่
อืม
และเพิ่นก็ให้ข่อยแน่แต่ก็ให้ลูกชายข่อยนี่แหละก็อ่ะตัวนี้นี่เพิ่นว่าร้อยหนึ่งนี่ให้สาวนวลเด้อข่อยก็เลยเพิ่นบ่ให้เงินตัวน่ะเนาะเพิ่นก็เลยไล่เงินกีบ้ให้
โอ โดยโดย
นี่เป็นไปมาน่ะเป็นสองล้านสาวนวลเลย
อืม
เนาะอ่ะอันนี้ก็ให้ทางสาวนวลเอาเอาไม้ก่อนบ่หัดหัวดอกให้สาวนวลหับเอาเงินทางอ้ายใจดีเนาะอ้ายอ้ายแซนสาวนวลเด้อยู่อเมริกา
โอ้ไอแซน
โดยเพิ่นว่าไปบอกซื้อรถว่าซื้อไอแซนเด้อว่าซั่นเนาะให้เจ้าหับเอาสาวนวล
โดยขอมขอบใจละลาย
โดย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 เนาะ
อ้าพ่อพี่น้องเอ้ยถือว่าบุญ
อ่า เป็นจังได
บุญค้ำนำสู่ข่อยแล้วซั่น
เบิ่ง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  อ๋อใจเต้นตุ๊บตุ๊บบ่ตายง่ายดอกก็นี่
โอ้โอ้ยข่อยดีใจดีเลย
เป็นจัง ฮะ
ข่อยดีใจแฮงอีหลีมื้อนี้อ้า
ดีใจแฮง แม่นบ่แต่เก่าบ่ดีใจบ่
บ่เด้ข่อยบ่เคยได้รับเงินหลายปานนี้
โอ
แม่นอีห้ลีอันนี้นะคือว่าครั้งแรกตั้งแต่เฮ็ดช่อง
แบบว่าโอ้โอ้โอ้
YouTube
แม่นบ่
แม่น
ที่ว่า
มีผู้ใหญ่ให้เราแบบนี้เด้
โอ้แบบผ่านมาแบบนี้โอ้
แม่นแม่น
อ่ะ
ก็คือว่าดีใจเนาะก็คือตะกี้ก็คิดหนักอยู่ว่าโอ้ยสิเอาไสเด้เดินทางไปหาเอื้อยจั่งซี้ซั้นนะ
ไปไกลซ้ำติ
แม่นข้อยก็
มันนี่ก็หมอเจาะพอดีเลย
เหมาะเจาะเลย
โอ
ก็ถือว่าแบบบังเอิญหั้นนะ
้ บุญค้ำนำส่งนี่แหละเพิ่นว่าทำทำดีก็ได้ดีสาวนวลเอ้ย
ป๊า เนาะ โดยโดยแม่นๆความเพิ่นว่า
อ่าเพิ่นก็ อืมๆๆนั่นแหละ
เพราะข้อยจั่งผ่านแล้วเมื่อคืนนี่
ฝันหยังอีก
ข้อยผ่านว่าขึ้นหัวบันได
เอ้า
หัวบันไดสูงสูง
บ่เอ้ย
บืนขึ้นได้ก็ขึ้นบ่สุดจักเทื่อได้แต่ครึ่งกลาง
เอา
อ้าวข้อยละว่ามีเด็กน้อยได้อยู่ในแอวนี่
อันนั้นบ่แม่น
จักแม่นอุ้มลูกผู้ใด
อา
อาอุ้มเด็กน้อยก็วิ่งขึ้นเทิง
อา อุ้มลูกแล้วได้เงินบ่บัดนี้
จั่งว่า
<laughs>
<laughs> ก็คือๆอยู่เดะ
เออแม่นบ่คันอุ้มเด็กน้อยได้เงินติมื้อแลงนี่ฝันอุ้มอีกเด้อซะ
แม่น <laughs>
<laughs>
โอ้ยสาธุเด้อเนาะถ้าว่าเป็นแบบนั้นตลอดพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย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  โดย
จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายหยังก็อ้ายแสนเนาะ
ไอ้แสนไอ้ โดย
ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้อ้ายได้สมพรและก็สมความปรารถนาเนาะในหน้าที่การงานของเพิ่นก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญเด้ออ้ายเด้อเนาะอ้ายทานมาให้น้องหรือว่ามาให้น้องใช้เงินจำนวนสองล้านเนาะก็ขอให้คืนอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาวนวลก็บ่มีคำอวยพรอันมีหยังตอบแทนทางอ้ายหั้นแหละเนาะมีแต่คำอวยพรอวยชัยแต่ก็สิผิดสิถูกก็ต้องขอโทษขออภัยอันนี้ก็ได้ <laughs> สาวนวลก็บ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดยโดย
ก็ขอให้เพิ่นเป็นต้นโพธิ์ต้นไทรให้ลูกให้หลานหรือว่าน้องนุ่งต่อไปเนาะเบิ่งแยงตลอดไปเด้ออายุมั่นขวัญยืนเนาะอยู่ดีมีแรงสาธุสาวนวลก็ได้
โดยเนาะทาง
อ่ะขอขอบบุญขอบคุณทางสาวบุญเด้อที่เป็นสะพานบุญมาต่อให้ทางสาวนวลพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจสุดๆเลยมื้อนี้นะคะ
โดย โดย นี่แหละเพิ่นว่าคนเฮาคันทำดีก็ได้ดีสาวนวลนี่เนาะ
โดยโดย
อ่ามันก็สิแหละโลกของไอ้ของเฮาไอ้ YouTube
แม่นแม่น
มันก็สิประมาณนี้เนาะ
แม
ก็มั่นก็สิก็มีคือเฮาเว้าแล้วก็มีผู้ฮักมีผู้บ่ฮัก <laughs> ก็สิป่ระมาณนี้เฮาอยู่ในโลกอันนี้เนาะอาจั่งใดก็ทางสะบุญก็บ่มีหยังหลายเนาะที่สิตอบบุญแทนคุณอ้ายแสนเพิ่นก็ให้ทางสะบุญแหน่แล้วก็ให้ทางลูกชาย
นแม่น แม น อืมโดย
ก็ทางสาวนวลเนาะก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อเนาะน้องก็บ่มีสิ่งที่ตอบแทนก็มีแต่มือสิบนิ้วกับคำอวยพรมือสิบนิ้วยกใส่เกล้าเส้าใส่หัวที่เพิ่นไว้วางใจแล้วก็ฝากเงินมาให้พวกเฮาเนาะก็ขอให้อ้ายและครอบครัวของอ้ายอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเพิ่นให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้ออ้ายเด้อเนาะให้อ้ายอายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาบ่ว่าเพิ่นทำธุรกิจงานใดก็ขอให้ราบรื่นให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้น้องให้นุ่งตลอดไปเนาะสา
โดยโดย สาธุเนาะ
ธุบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งเด้อให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุ
โดยโดย
อ้าวเด้อสาวนวลเอ้ย
ดีใจได้ข้อยดีใจดี
สาวนวลข่อยก็ดีใจได้เนาะอืม ภาษาคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายมีแต่สิขอตัวกลับบัดนี้
โดยโดย
ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผู้ทางน้องมีก็สิให้เพิ่นเมื่อก่อน เฮาก็สิเมื่อตามหลังเนาะ
<laughs> โดย
อ่ะจังใดคลิปนี้ก็สิขอตัวอำลาพาจากเพียงเท่านี้เนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ไว้วางใจ
โดย
ที่มอบหมายงานให้ทางสบุญเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้ออยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคน
แม่น
ไปแล้วพี่น้องสำบายด
สบายดีี